สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนะครับ พี่ชื่อเอวันนี้ได้มีโอกาสมาประชุมที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นเช้าวันที่สดใสนะครับอีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมได้มีโอกาสอยู่กับท่านผอที่ประสบ ความสำเร็จนะครับ ในธุรกิจชีวิตประกัน นะครับชีวิตนะของกรุงไทยแอคซ่าเรามาพบกับท่านนะครับ ท่านผอ นะครับธนกฤต ธารประเสริฐครับผม
สวัสดีครับทุกท่านครับ ธนกิจท่านประเสริฐนะครับ เป็นเจ้าของสำนักงานจังหวัดนครพนมนะครับ ก็อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตกับบริษัทกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตครับ บริษัทที่ดีที่สุด และก็การสนับสนุนที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้มีโอกาสและก็ได้รับเกียรติจากท่านผอ.เอกิรินะครับที่ ให้มาแชร์เรื่องประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานนะครับ ความสำเร็จในธุรกิจครับเขาเรียกว่าการที่เราเรียกร้องความสำเร็จเร็วจนเกินไปนะครับ มันก็อาจจะทำให้เรามีความเรียกว่าลำบาก ใจนะครับ แต่ถ้าหากวันนี้เรารอนะครับเขาเรียกว่ารอระยะเวลาเขาเรียกว่าความสำเร็จหากเรารอได้นะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ผมเองก็อยู่ในธุรกิจนี้ ปีนี้เป็นปีที่ 19 นะครับ ถ้าหากเทียบเรื่องของผลผลิตนะครับ ตอนนี้ ก็ บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของภาคอีสานไหมก็จะเกินไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันมีความโดดเด่นนะครับ อาจจะเป็นเพราะช่วงระยะเวลาที่เรารอคอยนะครับมันจึงทำให้เราบ่มเพาะประสบการณ์นะครับบ่มเพาะความอดทนบ่มเพาะปัญหาและอุปสรรคนะครับและผมเชื่อว่าในทุกๆ การทำงานในทุกธุรกิจมันย่อมมีอุปสรรคขึ้นมา แต่ถ้าหากเราเจออุปสรรคแล้ว ไม่ใช่เราหนีอุปสรรค แต่ขอให้เราเขาเรียกว่าแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ
นะครับก็เป็นนะครับอีกหนึ่งผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิตนะครับของกรุงไทยแอคซ่านะครับก็เดี๋ยวมาพบกันอีกคลิปหน้าและคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์และกดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ